สารเลว
อีโปออกไป
เขาไม่รู้อย่างนี้เราคงต้องเดินไปถึงบ้านแล้วเนี่ย รถไฟ
ตอนนี้บนเส้นถนนเพชรบุรีนะคะทั้งขาเข้าและขาออกเต็มไปด้วยประชาชนมากมายเลยล้นพ้นขอบอก ปูคะ ชินวัตรดีกว่าชินวัตรมึงออกไปเถอะค่ะไม่มีใครเขาต้องการมึงแล้ว ละอายใจบ้างนะคะไหนๆก็เกิดมาเป็นคน ตอนนี้นะคะ พูดได้คำเดียวว่าหางแถวยังไม่รู้ว่าสิ้นสุดอยู่ตรงไหน
เลวจะกล้า
ในขณะที่เรากำลังเดินออกมาจากทำเนียบรัฐบาล
จะกล้าลาออกมาถามที่สารเลวจะกล้าลาออกไหมเนี่ย
บอกเลย
เคยขาด่าใครถึงขนาดนี้เลยวันนี้ขอด่าอีสารเลว
บอกได้คำเดียวว่ามันเยอะ มากๆค่ะ
มึงเลวแล้วใครจะดีอะเนี่ย
คือจริงๆจะบอกว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนะคะก็เหมือนเป็นที่เหนี่ยวจิตใจของนักรบสมัยก่อนอย่างยกตัวอย่างในส่วนของเอ่อบางระจัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น หน้าที่หนึ่งของพระเหมือนกันเพราะว่ามาเรียกร้องความถูกต้องให้กับประเทศค่ะ
แท็กซี่นะยากกว่าต้องเดินไปถึงบ้านแหละ
ต้องวิน
อ๋อไม่มีปัญหา
ต้องวินต้องวิน
ไม่เอาอ่ะ
คนเยอะมากค่ะอันนี้เราคือเราในส่วนของที่เรากำลังกำลังจะเดินทางกลับ
อ๋อรามราม
อันนี้มาในส่วนของรามมั้งคะน่าจะเยอะมากจริงๆค่ะเมื่อเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่ไปร่วมชุมนุมกันที่ที่หน้าพรรคเพื่อไทย
ไม่ใช่ เออ
อ่ะแล้วเราก็เดินกันไปถึงแล้วนะคะ
แล้วแล้วก็ตาม
อันนี้ก็เป็นรถใหม่ที่มาจากรามคำแหง เยอะมากๆอายไหมคะปูอายไหมคะแหกตาดูนะคะมีตาไหมคะ ยังมีตาไหมคะ
อีสารเลว
สมองมีไหมคะสมอง
ขอบใจนะที่สารเลวที่ให้ฉันมาเดินอย่างนี้
คือจริงๆฉันไม่เคยเดินอะไรที่อภิมหาโหดขนาดนี้มาก่อน นะจ๊ะ นี่เราก็ได้เจอพระสงฆ์ อีกหนึ่งรูปนะคะนี่ก็มาช่วยกันปฏิรูปประเทศไทย มากินกาแฟเหรอ เยอะมากค่ะ มาดูหาง นะคะ โคตรเยอะอะค่ะ ถ้าคุณเป็นคน ที่โดนขับไล่แบบนี้เป็นคุณคุณจะออกไหมคะ เป็นกูกูออกอะค่ะ ปูมึงออกเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราออกนะมึงออกไปจากประเทศไทยเลยปะ สันดานพวกมึงอะอีชินวัตรอะ